gật đi gật non đây nó, tao đi đi đây nào một chắp đây đi lùng này, heo thai rồi gật non gì ôi ấy xì. ฮะพี่นอาะครับอยู่ที่บ้านไปเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะครับทักทายสบายดีสบายดีเบิดสุสุ พี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าสิเป็นพี่น้องจะฟังลาวเนาะฟังไทยต่างๆประเทศกะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดีซาเนลอีกแล้วพี่น้องเนะาะพบอๆกันคือเก่าค,ค,คือเดิมพี่น้องเนหะ็นเนาะตัวพี่น้องนะโอ้เราคันดอกคันใดนะ้เนาะเวอน์ซันกับว่าลงจุ่งเป็นนี่เลยเนาะเออ เดินไปหน่อยาาาน้องมาทั้งน้องเหอนก่อนสบายด,ดีนะน้องเด้อสบายด,ดีน้องน้องอยังน้องได้บ่น้องนั่นนี่ฮน้องต้นกาน้องตนกาเปลี่ยนได้เนี่ยเย็นไหม่บ่เน,นี่ยน้องนี่นะ เพื่อนตอนนั้นเล้ยวว่าเนี่คือคือจึงปืงอยู่ปกิง่านึ่เงินะยังโบเล่อยังโบเล่อเด้อโอ้เด้อเก็บอีเนี้ยมาใส่นี่ยปวดตอกทีนี้ทนายมันก็เลี้ยวแล้ววะเออคนหล่อคนใดก็บ่มีเนาะใส่ตั้งรักเล่นได้พูดึ้นแล้วว่านาะโอ้พี่น้อยเนาะมามานั่งพิน เธอกินข้าวกินน้ำนะบ่กินแล้วได้ยังกินมไ้มนี่กินกับปิงป้าโอ้เป็นได้ฝนตกอึงออกลายบ่แถวนี้กับพอได้กินอ๋อกบกึ่งลายแล้วช่วงเนาะฝนตกมีแฮมหน้าเลยให้พ่อให้ท่านหน้าแล้วบ่ยังยังอยู่เออใช้เมย์ไปใช้เมย์เถอะ ใ okay. ครเคเรื่องเขียนเลจะเตือดหรือเล่าเพื่อนะึ้แล้วเพมันเียสีแหละอ้ไม่คิด่ายพอนางได้กับลูกแนะม่ช่วยๆกันเนะาะยนอนนอนอยู่นี่วะง่ายอ <c ười> นานะ Non nữa. Oh, no, oh, dạng đó, nó <laughs> tên, nó chơi cái gì? nó tình phương cái gì nè? đang nôn cả, nôn bị nôn nôn, ố, huyên nó quen tiếng nó huyên nó, เหนแล้วเดี๋ยวโอ้โหโอ้โโอ้โยเนแล้วเด้อสบายดีเด้อเซเจ้าหิจอกเรอเจ้าหอกว่กินนี่เด้อย่าดีดีเด้อยืนวุไรโอ้ยตายเจ้าจีปีนมาเนี่ยกิน เหนผมคลานาะดินกับกุ้งเลยเนาะปะดินดอนตอนหยาเพิ่นก็ได้อืเครื่องไม้ลองด้เพิ่นวันนี้กันจะบุเคยมาปะั้งแรกได้ปะเชียนได้ทำใจเปนบ้องผนมาไม่ได้ทำงงไปข้งแรกเนาะมาั้งแรกใช่ครั้งแรก มอนงะอืมแต่คอยตีเบาโอเคงบ้าคอยก็เยอะคอยทีเออเป็นได้แห่นองทางต้นปลายสาเหตุมันเป็นจังไรคือทางทีมงานได้ค่ะมาจัดซอยแ่งแรกตัอมีแ่บอกเอ้ยแมู่โอ้ยขึ้นดีว่ะนะขึ้นดีขึ้นดีเโอ้ย แมงพูต่อตาพี่น้องแปด้วแมูตอต้อ,ตอแอ <c ười> ม่ก็แมงูแมงูตอตาแม่บอโ,โ,โอ้ออโอีกอนอนเ้อเนาะ <c ười> เอาดีๆได้หนาจับได้ยุมนะโอ้ขาไทยเขนาด,ด mình nó thở thì gì mình, mình ấy gì? hà cái ừ. đây. Linh. Linh. đào à, Linh mà chặt mai mà chặt. vào. Hả? dạy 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 phun na น้องดาบหอไก่เต๋อบ uh, ่จังนี่ไก่ไปกับพี่แล้ทางมันไปชงคือเก่าเนาะเนาะทางลาบ่าวบ่ทางทางเจ้าเออหนาวเนาะพู่เล่อยู่กันเนาะบันไก่ทางอยู่พี่น้องเนาะไปหันคอนข้าก็ได้เรื่องเลยบ้านเอ้อลาดเดี่ยวฟาดลังหลังไม่เด้ มาจิ <c oughs> ตมาได้บาจิตมาอยู่หมู่เศ้าพี่น้องนะฟังมาจิตกับปีพอกับอยู่แถวหานคาบาคำ่า,มมาน้องยะน้องดาไปนาได้ไปหมมาจิตที่ละมานเนี่ยเดินมาได้มาจิตกเดินม่จิตพนักงน มาหาแล้วติดต่อบ่ได้น้องได้ยันผ้าดังเนาะปิดเครื่องไว้ไไว่ายันยันผ้าดังมหนปิดเครื่องเราเด้อว่าสันโอโ,หโ,หโปู้นี่กับว่าแสนซีงว่าแสนมาปากมาต้อนน้องล่าคนมาเนี่ยมีไข่บ่ มีอย่างไรน้องดละมีไข่มีน้ำมันเลยกะมีขน,นมเลยกะน,นมแล้วก็ยะรังหัวอ๋อแล้วก็มีปลากระป๋องเนาะดเอ๋เนี่ยอยู่ในกินกินนุ่มนะอย่างไงไว้เป็นชาวก่อ <c> น <ười> เป็นอะไเฮียนเรา่น้องเฮียนเซ็งนะบ่เซ็งแล้วอืปอปอดได้ได้จเจ้าเฮียนปอดสามอือนี่ขึ้นห้องอยู่แล้วบ,ะบะ้าน หนุ่ยขึ้นจังไหนนะ่ะขึ้นแล้วบ่ <c oughs> โอ้วมาโม้า,าขึ้นได้นะโอ้โหเหนาะทางน้องเพื่อขึ้นไปแล้วกินนี่บ่ต้นเต้นต้นเต้นแล้วบ <c oughs> ันีเนาะ đi nó đông xuôi xuôi nó Đôi. tại nó nó lao lắp đấy hằng đấy lúc khác đi đây nhìn chậm thì xài bàn tà mà tè ăn mướn tà lê tí thế nó lắp hả thế nó lắp lẹo chẳng đấy tí nhưng mà còn là ố hề chi bằng nó khó vào vào đi nhưng oh, mà không phải, có thể ăn cực bởi nhấm thì thương không ạ? không phải Cái bây giờ sọt bỏ rồi Ôi ờ, sọt Ờ, lẽ lại sọt rồi Cái bây giờ cũng mậy, tọc rồi Nói chung cả khá kỳ lý muộn cơn mại, chứ bây giờ nghe Nó ngồi xuống, ngồi ở dưới gai khuẩn Khuẩn ở là sẵn như thế Khuẩn xuống ngồi đi có <c oughs> <c oughs> นี่กะกะฟื้นตะไข่น,นี่ก็ได้ <c oughs> ผลกะชิตตกีเด้นเนาะไรนองอันดินดินหยอนตอนหย่างน,นี่ชื่อตะเดนแล้วคงราคา แปดพันบาทเมนโบเปพันบาทก็ทิ้แท้ไ่ือมอเเวกุ้งเงนแปดหมื่นเนาะแปดหมื่นเนาะแปดพันเราพี่น้องพอซื้อแล้วจะ, 10, ะจิบตอนหมแล้วนี่ทำมาสีได้น่นก็ต้องได้อลินมาถ่มอีกเนาะถุะ่<ด>ถมตัวตัน่าหัวนั่น เมนบแต่ว่านั้นเอาอ้อมหัวนี่เมนบอเมนของจ้าบัสบอืมอเคดีนห่วยเพว่าลงจิตโตเล่นเฮ้ยลงเบิ้งลงมาให้เบิ้งดู้ห่ะลง้อย่างไรนะโอ้ที่โล่ตู้ลงแค่เลยกบ่หน่ะโอ้โอ้ สูตรขลายเลื่อน <c oughs> คักๆๆๆๆพี่น้องเนาะอ่ะกลับประมาณนี้พี่น้องเนาะเอ้าข้างบา่าวกษีลำลาไปเบียดไปงานต่อพี่น้องเนาะอ่อะสา,าอออสบายดีเด้ <c oughs> อน้องเด้อเนาะสบายดีเนาะสบายดีเด้อบ่าวเซนไปบ่ผูกไปบ่ผูกไปบ่เบียดงานต่อได้บั่นผุดติ๊กไปได้สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องยเนาะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> อฮะพี่น้องเนาะล้ำลาไปก่อนแล้วบาทน,นี่างานต่อผ้า,ลาหลังหื่งห่างห่างหึ่งห่างอยู่โอ้ยบาทน,นี่ผู้นำก๊อกกามีเรียบร้อยเนะยาะเจะเลาะวงเงนบริเวณกลางเรือนก่อนพี่น้องบาทน,นี่อ่านำก๊อกไปกระทังที่เรียบร้อยบาทน,นี่เนาะอ่ะพี่น้องเนาะสารพินนี่เนาะล้ำลาไปก่อนแล้วเนาะผิดพลาดประการใดเนาะ ขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุขคนเนาะอ่ะอกำลังกำจ่าได้เนะบาะบ่าวโมนนันฮูพี่น้องน้องต่อกลับขอโทษขออภัยอ่ะผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบอร์ทุกทุกกานเนาะเอาสลาบับกิมนี่ลาลาไปก่อนแล้วเนาะกลับกลับมาสาบายดีสาบายด,าาดีพี่นอ้องเนาะ